ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาทานอาหารเช้ากันนะคะ วันนี้จะไปวัดนะคะ วันนี้จะไปไปบวชชีพราหมณ์กัน นี่ค่ะ ก็มีพี่อีกหนึ่งคน นี่ก็มาทานอาหารง่าย ๆ กันเนาะมาดูกันเอ่ยเจ๊เป็นก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บนี่นะคะ
หมูกรอบไม่เกาเหลาหมูกรอบ
หมูกรอบ เกาเอ่อเกาเหลานะคะ เกาเหลาหมูกรอบนะคะ นี่ อันนี้ก็ข้าวหมูแดง
จ้าตามสบาย
อืม มื้อเช้าของเราแค่เล็กๆ น้อยๆนะคะ นี่นะคะ คุณพี่เราโซใหญ่เลย พี่ทานอะไรวันนี้
อร่อย
อือหือข้าวขาหมูข้าวขาหมูอร่อยไหม
อร่อยมาก
เมื่อกี้ขนมอะไรนะ ขนม
ขนมต้มหรือเปล่าเขาเรียกขนมอะไรคะ
ขนม
ไหนคะลูก
ขนมอะไรคะเนี่ย
มันมีสังขยากล้วยฟักทองใส่ไส้ลูก
อันนี้กล้วยค่ะ เรียกว่าขนมต้มใช่ไหมคะขนมอะไรนะ
ขนมอันนี้คือกล้วยกับกล้วยเลยลูกขนมต้มไม่มีค่ะลูก
ขนมกล้วย
ขนมกล้วย
จ้า
ขนม
ค่
แล้วก็
กล้วย
ะ
มีใส่ไส้
อยู่ง่ายกินง่ายค่ะ แม่ค้าน่า.